สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ โอ้
ยินดีต้อนรับสู่ skynani Phenomenal Fan Con
เย้ สวัสดี สี่พัน กว่าคน
ครับ
ที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ดูผ่านทาง live streaming อยู่นะครับ แนะนำตัวก่อนไหมครับ
ครับผม
ครับ เชิญก่อนครับคุณนานิ
ชื่อนานินายหิรัญกิจช่างคำนะครับ เป็นนักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับแต่ตอนนี้เป็นศิลปินดูโอกับคุณสกายครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สกายวงศ์รวีนทิธรนะครับ ครับ อายุ ยี่สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร
ละเอียดไปครับ
ละเอียดไปเหรอ
ขออนุญาตกินน้ำนะครับ
โอเค <laughs> ไม่ไหวละ ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะครับ ได้ไหม ไหนไหนขอเสียงหน่อย มีใครมาดูทั้งวันนี้แล้วก็วันอาทิตย์บ้าง โอ้
เก่งมาก
The Flash เร็วสุดๆ เก่งมาก
ครับมาคุณพูดอะไรนะเมื่อกี้พูดต่อ
แนะนำตัวไปแล้วครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ skynani Phenomenon Fan Con นะครับ
ใช่ครับ ก็ถ้าไม่มีทุกคนในนาที่นี้นะครับ แล้วก็คนที่ดูผ่าน live streaming ทั่วโลกด้วยนะครับ ก็จะไม่ไม่เกิด skynani Fan Con นะครับ อย่างแรกพวกเราสองคนต้องกราบขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ ที่เชื่อใจพวกเราจัดจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นยังยังไม่จบเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อ๋อ
โอเค อ่าแล้วเป็นไงครับ วันนี้พวกเราเตรียมโชว์อะไรมาให้ สี่พัน กว่าชีวิตที่อยู่ที่ยูเนียนฮอลล์แห่งนี้บ้างครับ คุณอันนี้
พูดเป็นสี่พันกว่าชีวิตเหมือนพวกเราต้องคอยรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ก็จริงๆผมเชื่อว่าวันนี้นะครับทุกทุกคนเนี่ยจะได้เห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราที่มีความแตกต่างที่เหมือนกัน แล้วก็แล้วก็ได้เห็นอะไรที่แบบไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนแบบณตอนนี้ทุกคนจำภาพภาพตรงนี้ของพวกผมสองคนไว้เดี๋ยวไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับรอดูเลยครับ
ไม่ได้มีแค่นี้
อ่าครับ
ครับ เพราะว่าพวกเราก็ซุ่มเตรียมมาเยอะเนาะ
ถูกเรามีโชว์เยอะมากอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
แต่ว่าวันนี้ทำไมครับ
วันนี้นะครับใครที่มีไรซิงไหนยกมือขึ้นมาหน่อยครับ
โชว์นะครับ
โอ้สวยมากครับก็อาจจะปวดแขนนิดนึงนะครับแต่ว่าไหนนี้เป็นกำลังใจให้นะแต่ว่ามันสวยมากจริงๆแบบขอขอแบบช่วยกันยกเยอะๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยความสามารถพิเศษของไลท์ซิงเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามดนตรีที่แบบเกิดขึ้นณเวทีนี้
ใช่ซึ่งก็จะ control โดยหลังบ้านของพวกเรานะครับ
ใช่ครับก็มันจะสวยงามมากๆนะครับก็เดี๋ยวถ้าเป็นเพลงใครก็ช่วยกันยกนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ใช่ใช่ครับ ปกติเราจะเห็นแต่แบบทะเลดาว วันนี้ขอรับชมทะเลไลท์ซิงหน่อยนะครับ
อ่า ขอบคุณครับ
ครับแต่ว่า
ครับ
<laughs> แต่ว่าก่อนที่จะไปดูความพิเศษนะครับ ผม ขอเคลียร์ใจกับคอนเทนต์หนึ่ง
เอา
เห็นมานานละ
ใครไปทำอะไรให้คุณไว้
ใครเป็นคนเริ่ม ไอคอนเทนต์ที่บอกอะไรนะ สกายจะไม่เอาอะไรแล้วนอกจากนานิ
เอา
สีอะไรนะเธอ
สีเหลือง
ที่เหลืองอยู่กับใครบ้างนักแสดง
มีมีนานิ
มีนานี้
จำได้แค่นี้แหละ อ่ะผมเอาไม่เห็นด้วยแล้วกันเพราะว่าเห็นด้วยมันน่าจะง่ายกว่าสำหรับเขา
เฮ้ย
แล้วไหนบอกกินข้าวคนเดียว
อะไรนะ
แล้วไหนบอกกินข้าวคนเดียว
คนเดียว
อ๋อ
คนเดียวกัน
อ๋อ
ไหล่ของนานิเป็นยังไงบ้างคะ
ไหลโดนเจาะ
ตัดมีมเก่งกันนะ
อันนี้คุณออกแนวไม่พอใจนะคุณไม่พอใจเหรอครับ
ไม่ได้ไม่พอใจทุกคน ไม่พอใจทีมงานตอนนี้ คือเนี่ย จิ๊กซอว์อ่ะจิ๊กซอว์แบบเหมือนตัวต่อเลโก้อ่ะมีเป็นพันชิ้นเอามาให้ดูแค่ สองสาม ชิ้น อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับผมขออุทธรณ์ครับศาลที่เคารพ
เอามันมันมันมีเยอะกว่านี้เหรอครับ
นอกเหนือกว่าเนี้ยนอกเหนือกว่าที่อะไรนะคอนเทนต์เนี่ยไม่เอานานี้อะไรเนี่ยมันมีเยอะกว่านั้น เออนั่นแหละขออุทธรณ์ครับทุกคน สี่พัน กว่าคนจงเป็นสักขีพยานเป็นคณะลูกขุนให้ผมนะครับ จริงไหมครับคุณนานิคอนเทนต์นี้มันเชื่อถือไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ อ่ะคุณสกาย
อ่ะอ่ะโอ้โหข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่าก่อนจะไปฟังเพลงต่อไปนะครับผมรู้สึกว่าชุดมันแบบไม่ค่อยคล่องตัวสำหรับเพลงต่อไปสักเท่าไหร่นะ
อุ้ย เอาจริงด้วย สงสัยต้องถอดแล้วแหละ
เอาเลยครับ
ครับ
มาขอ quick change แป๊บนึงนะครับ
เปล่าครับใส่เสื้อคลุมอีกตัวครับอย่าอย่าเพิ่ง เฮ้ยชุดคุณแบดเกิน
ไหนเห็นไหมใส่ชุดได้ใครหาว่าเป็นอ้วมอะไรแต่อืม ไม่ใส่ชุดได้
โอเค อ่ะโอเคครับงั้นเอ้าโอ้ไม่ทันจบโชว์เลยคุณสกาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมโชว์ต่อไปเลยครับ ใครลองได้ช่วยลองนะครับ